สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็จะมาแนะนำ การเข้า ดูเกรด ของนักเรียน นะครับ และก็ผู้ปกครองที่จะ เข้าไปดูว่า ลูกของเรานั้น ได้เกรดเท่าไหร่นะครับ วิธีการเข้าไปดูก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ อันนี้ เป็นการ แนะนำ โดยการใช้ สมาร์ทโฟนนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ เว็บเบราว์เซอร์ของแต่ละเครื่องโทรศัพท์แต่ละเครื่องสมาร์ทโฟนแต่ละเครื่องก็ไม่เหมือนกันนะครับ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างโดยการใช้เว็บเบราว์เซอร์ที่ชื่อว่า Google Chrome นะครับ เข้ามานะครับก็ เราก็ไปที่ เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Google ก่อนละกันนะครับ ง่ายดี จากนั้น พิมพ์คำว่า sgs นะครับ ตัว S ตัว G ตัว S นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ ก็จะขึ้นคำว่า sgs สำหรับนักเรียนและผู้ปกครองนะครับ ให้เลือก ให้เลือกตัวที่เป็น sgs สำหรับนักเรียนและผู้ปกครองนะครับ <coughs> เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น sgs สำหรับผู้นักเรียนและผู้ปกครองนะครับ สิ่งที่จะต้องรู้นะครับ ก่อนจะเข้าสู่ระบบนะ ก็คือเลขประจำตัวนักเรียน แล้วก็เลขประจำตัวประชาชนของนักเรียนนะครับ เลขประจำตัวนักเรียนก็จะมีของของโรงเรียนเรานะครับ ก็จะมีอยู่ห้าตัวนะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างของ นักเรียนนะครับ ต่อไปก็ใส่เลขประจำตัวประชาชนนะครับ ลงไป เมื่อใส่สองอย่างเสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ก็จะมีชื่อขึ้นข้างบนนะครับ ขออนุญาตไม่เปิดเผยแล้วกันนะครับ ว่าเป็นอันนี้เป็นตัวอย่างของใครนะครับ ก็ไปดูที่คำว่าผลการเรียนนะครับ ซึ่งนักเรียนที่ ใช้เป็นตัวอย่างในการดูครั้งนี้ก็คือ เป็นนักเรียนชั้นมม สี่นะครับ เราจะดูเกรด ในภาคเรียนไหนนะครับ ก็คลิกคำว่าภาคเรียน นะครับ ถ้าเป็นม.ปลายนะครับม.สี่ ก็จะเป็นปีที่หนึ่งภาคเรียนที่หนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นม.ต้นก็จะเป็นม.หนึ่ง ก็จะเป็น ปีที่หนึ่งภาคเรียนที่หนึ่งเหมือนกันนะครับถ้าเป็นม.ต้นที่เป็นม.สอง ก็จะเป็นปีที่สองภาคเรียนที่หนึ่งนะครับอันนี้เราจะดูผลการเรียนภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ ถ้าลูกท่านอยู่ม.สาม ก็จะเป็นปีที่สามภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นม.ปลายม.สี่ ก็จะเป็นปีที่หนึ่งภาคเรียนที่หนึ่งนะครับม.ห้า ปีที่สองภาคเรียนที่หนึ่งนะครับม.หก ปีที่สามภาคเรียนที่หนึ่งนะครับอันนี้คือในกรณีที่เราจะดูเกรด ภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ ซึ่งของตัวอย่างนี้ก็จะเป็นปีที่หนึ่งภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ คลิกไปนะครับ <coughs> นี่ก็จะเป็นผลการเรียนนะครับ รายวิชาต่างๆนะครับมีรหัสวิชามีรายวิชา หน่วยกิตนะครับแล้วก็เกรดอยู่ข้างหลังสุดนะครับ เลื่อนดูบุตรหลานของท่านนะครับ มีวิชาอะไรบ้าง นะครับ สุดท้ายนะครับ ก็ มาดูเกรดเฉลี่ยรวมนะครับ จี พี เอ นั่นเองนะครับ ก็คือตัวอย่างที่ได้มาก็คือ สามจุดเก้าหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นอันดับที่หนึ่งของห้องนะครับแล้วก็เป็นอันดับที่หนึ่งของระดับนะครับ คือบางบางโรงเรียนก็จะมีหลายๆและหลายๆห้องนะครับ ก็ ก็ก็เลยต้องเปรียบเทียบว่าในในหลายๆห้องเนี่ยตัวเองอยู่ที่ระดับที่เท่าไหร่ก็จะไปดูที่อันดับที่แล้วก็ระดับข้างล่างสุดนะครับส่วนอันดับที่กับห้องก็คือในห้องเรามีเท่าไหร่เราอยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะครับซึ่งตัวอย่างนี้ก็จะเป็นลำดับที่หนึ่งของห้องนะครับ ก็เกรดเฉลี่ย จี พี เอ นะครับก็คือ อยู่ที่ สามจุดเก้าหนึ่ง นั่นเองนะครับ